The Secret Hero อี พี ที่สิบ มโนภาพ ทุกแนวคิดที่ผมเคยมีและทุกสิ่งที่ผมเคยทำ ผมจะเห็นมันในใจก่อน ใครๆก็พูดถึงเรื่องการสร้างมโนภาพ ซึ่งก็เป็นแบบเดียวกับที่กล่าวกันว่าเรามองเห็นอยู่ในใจ ที่สุดแล้วคุณคงมีความฝันไม่ได้หากมองไม่เห็น คุณจะเข้าใจอะไรได้อย่างไรถ้าไม่ได้เห็นภาพนั้นในใจก่อน และแฮมิลตัน คนในแวดวงกีฬาและกรีฑารู้พลังของการสร้างภาพความฝัน คุณคงเคยได้ยินนักกีฬาคนแล้วคนเล่าในกีฬาโอลิมปิก ที่พูดข้อเท็จจริงว่าพวกเขาเล่นกีฬาในช่วงเวลาที่ชนะได้เหรียญทองไว้ในใจมาสี่ปีแล้ว นักกรีฑาใช้เทคนิคในการสร้างภาพอยู่เสมอระหว่างการฝึก เพื่อให้มองเห็นทุกอย่างที่ต้องการจะชนะในใจ แล้วก็ฝึกฝนและพัฒนาความชำนาญโดยเฉพาะนั้น พีท แครอ เราทำงานด้วยการสร้างภาพก่อนเสมอ ด้วยการนึกภาพสิ่งที่เราจะทำ พลังทั้งปวง ย่อมมาจากศักยภาพในการนึกภาพสิ่งที่เราจะทำ คุณจะไปถึงจุดหมายได้อย่างไร ถ้าไม่มีภาพก่อน คุณไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่คุณจะไปถึง โลกของกีฬายึดอยู่กับปฏิบัติการอันทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งในการสร้างสรรค์สิ่งที่เราต้องการ คือการสร้างสรรค์ สร้างภาพถึงผลลัพธ์ที่แน่นอนอย่างที่เราต้องการไว้ในใจ นอกจากความสำเร็จทั้งปวงซึ่งจะได้รับในเรื่องของกีฬาด้วยการใช้เทคนิคนี้ โดยทั่วไปผู้คนก็ยังไม่ตระหนักถึงข้อเท็จจริงว่า พวกเขาใช้เทคนิคเดียวกันนี้ได้ในการสร้างความสำเร็จในชีวิต ส่วนสำคัญที่สุดในการสร้างมโนภาพก็คือ ให้คุณนึกภาพผลหรือผลลัพธ์สุดท้ายที่คุณต้องการในใจ นึกภาพรายละเอียดอื่นๆทุกอย่างว่าคุณจะประสบความสำเร็จอย่างไร แล้วมองเห็นผลลัพธ์สุดท้ายของความฝันของคุณ เลน บิสลี เลือกมโนภาพว่ายืนอยู่บนแท่นผู้ชนะมีแชมเปญฟุ้งกระจาย เพราะมโนภาพเช่นนั้นแทนผลลัพธ์ที่เธอต้องการชัดแจ้ง คือกลายเป็นแชมเปี้ยนโลก ตอนที่คุณร่างองค์ประกอบต่างๆของความฝัน จิตใจคุณนึกภาพจากที่ร่างไว้ทันใด เมื่อคุณเขียนบันทึกเกี่ยวกับความฝัน จิตใจของคุณก็นึกเป็นภาพจากที่จดไว้โดยอัตโนมัติ ทั้งสองวิธีนี้คือการที่คุณกำลังสร้างภาพ ในชีวิตฉันเมื่อไหร่ที่ต้องทำอะไรสักอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน ฉันไม่เคยคิดลุยลงไปโดยไม่นึกภาพผลลัพธ์ที่ต้องการเสียก่อน ฉันใช้วิธีสร้างมโนภาพซ้ำไปซ้ำมาในจิตใจ และรู้สึกตื่นเต้นราวกับมันเกิดขึ้นแล้ว เทคนิคเช่นนี้เป็นเทคนิคที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่ง และเป็นศักยภาพที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักนักที่ว่า มนุษย์ต้องสร้างสรรค์สิ่งใดก็ตามที่ต้องการในชีวิต เพราะจิตกึ่งสำนึกของเราชอบภาพ เมื่อวางภาพลงในจิตกึ่งสำนึก จิตกึ่งสำนึกก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อทำให้ปรากฏขึ้นได้จริง เราได้รับความสำเร็จสองครั้ง ครั้งแรกคือในใจ และครั้งที่สองคือในโลกอันแท้จริง ปีเตอร์โฟโย ใครๆย่อมคิดว่าคุณเป็นจอมโกหกอย่างสิ้นเชิงตอนที่คุณกำลังสร้างมโนภาพ เพราะพวกนั้นจะคิดว่าไม่มีทางเกิดขึ้นหรอก ไม่มีทางจะเกิดขึ้นที่นี่ แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วแน่นอนว่าที่นี่ด้วย เพราะถ้าคุณคิดถึงมันได้ มันก็เกิดขึ้นได้ พอคุณสร้างมโนภาพถึงผลสำเร็จจากความฝันในใจได้เก่งแล้ว คุณก็จะรู้สึกราวกับมันเกิดขึ้นแล้ว คุณก็อาจใช้เทคนิคเดียวกันนี้ในการก้าวเดินหรือเป้าหมายขนาดเล็กหน่อย ที่คุณต้องการบรรลุบนเส้นทางของฮีโร่ แต่แม้คุณจะแค่นึกภาพผลลัพธ์สุดท้ายของสิ่งที่คุณต้องการ มโนภาพของคุณก็จะทำให้แน่ใจว่าคุณจะไปถึงตรงนั้นด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง ด้วยหนทางใดหนทางหนึ่ง ในชีวิตคุณ คุณใช้มโนภาพในสถานการณ์ใดก็ได้ตามที่ต้องการ ให้สถานการณ์นั้นเป็นไปด้วยดี คุณอาจนึกภาพผลการสอบ การทดสอบการแสดง การสัมภาษณ์ การประชุม การเสนองาน ข้อเสนอต่างๆ การกล่าวสุนทรพจน์ การไปพบกับพ่อแม่พี่น้องของสามีหรือภรรยา การไปท่องเที่ยว หรือเจ้านายกำลังจะเลื่อนขั้นให้คุณครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติของบริษัทที่คุณทำงาน ทำให้แน่ใจว่าคุณได้นึกภาพว่าที่ไหนที่คุณอยากอยู่ตอนสิ้นปี และคงภาพของแต่ละปีในทุกๆปีใหม่ นอกจากนั้นก็สร้างมโนภาพให้ใหญ่ขึ้นว่าคุณอยากอยู่ที่ไหนในห้าปีข้างหน้า แล้วคอยดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ คุณต้องสร้างมโนภาพว่าคุณจะมุ่งหน้าไปตรงไหนและชัดเจนกับภาพนี้ให้มากๆ ถ่ายภาพโพลารอยด์ไว้ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนในอีก สองสาม ปีข้างหน้า เมื่อหยุดความกระวนกระวายของวันนั้นก่อนที่มันจะเริ่มต้น และทำจิตให้อยู่ในภาวะที่ผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์ มโนภาพของความฝันจะเลื่อนตรงเข้าสู่จิตกึ่งสำนึกของคุณ เหมือนกับการเปิดคอมพิวเตอร์เพื่อติดตั้งอัปเดตใหม่ๆ หรือโปรแกรมใหม่ๆ อัปเดตไม่อาจติดตั้งตอนที่คอมพิวเตอร์ยังเต็มไปด้วยโปรแกรมอื่นๆมากมาย เช่นเดียวกับจิตกึ่งสำนึกที่ไม่อาจรับมโนภาพของคุณ หากจิตคุณยังวนเวียนอยู่กับเรื่องอื่นๆ แต่เมื่อคุณปิดจิตด้วยการผ่อนคลายมโนภาพก็จะติดตั้งได้อย่างสำเร็จเรียบร้อย เมื่อคุณใช้มโนภาพได้สำเร็จผล ผู้คนรอบตัวจะสงสัยว่าอะไรอะไรทำไมจึงเข้าทางคุณไปหมด และทุกอย่างก็สำเร็จเสร็จสิ้นเหมือนกับคุณเป็นยอดมนุษย์อย่างนั้นแหละ แล้วคุณก็จะรู้ว่าเพิ่งจะใช้ศักยภาพที่มีอยู่อย่างทรงพลังที่สุด แต่ธรรมดาที่สุด ซึ่งมีให้มนุษย์ทุกคนบนโลกนี้